วันนี้ Choochoed พามาขึ้นเขา Matterhorn นะคะ ยังไม่ถึง Lake หนึ่ง Lake หนึ่งถึง Lake ห้าเลยค่ะ มันไม่ใช่ชาโมภูเขานะคะ เป็นเป็นชาโมเลี้ยง เพราะมันมีกระดิ่งค่ะ ล้อมรอบเราภูเขาเนี่ย เอ่อ จะเป็นสายหมอกเยอะมาก เพราะวันนี้ฝนตกเนาะ อากาศยังไม่เปิดค่ะที่บนบน Matterhorn ตอนนี้มาอยู่ที่ Blauherd กับ Rothorn ค่ะ เราก็จะเดินกันไป คือคนนำทางเจ้าถิ่นเข้าไปกันหมดแล้วนะคะ เราจะเดินไปเนี่ย น้องปั๊มขาช่วยซูมไปทาง นี่คืออากาศนะคะ บนภูเขาเย็นค่ะ เราต้องใส่เสื้อกันสามชั้นนะคะ มีเสื้อกันฝน มีเสื้อกันหนาวอีกสองชั้นข้างในค่ะ อากาศประมาณนี้กี่องศาวันนี้ประมาณ สิบหก องศา แต่ข้างบนน่าจะต่ำกว่านั้นค่ะ นี่คือทริป เซมาหัวใจของแห่งขุนเขาของสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ดอกไม้ประจำถิ่น ประจำชาติของสวิตเซอร์แลนด์ของสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ Edelweiss หานะคะ มันอยู่ตรงนี้ ซึ่งลุงชอบมากดอกนี้นะคะ Edelweiss ดอกไม้ประจำชาติโชคดีมาก ไม่เห็นบน Matterhorn มีมีเยอะเลยค่ะพอเราขึ้นมา ไม่แน่ใจว่า Lake นี่ Lake หนึ่งหรือเปล่าเห็นข้างหน้านะคะ เป็นทะเลสาบ ซึ่งว่าวันนี้ เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย เราไม่ได้เห็นภูเขา Matterhorn คือหมอกมันบัง มันมีฝน ด้วยแล้วก็มีหมอกนางก็หลบอยู่ด้านใน ขยับตัวนิดนึงขยับตัวลง คือนักท่องเที่ยวก็ก็เดินมาถ่ายเหมือนกันเพราะเขาเห็นดอกแมทเตอร์ไอ้ดอก Edelweiss ฮึบ ว้าว เห็นแล้ว เพราะว่าไปภูเขาถิ่นอื่นไม่เห็นนะคะ มา Matterhorn นี่เห็น ซึ่งดีใจมาก ความงามของมัน ดอก เอออยู่ตรงไหนนี่ค่ะ ดอกไม้ประจำชาติของสวิตเซอร์แลนด์ ไปอีกที่หนึ่งตรงนู้นกลุ่มหนึ่งค่ะ เนาะเราขึ้นมาเนี่ย สองพันห้าร้อยกว่านะคะสองพันห้าร้อย แปดสิบเอ็ดหรือเจ็ดสิบเอ็ด เมตรนะคะ ภูเขาสูงอยู่นี่ มันจะเป็นภูเขาอัลไพน์ค่ะ ว้าว จะได้นำดอกไม้นี้ไปให้ลุงดูว่าเจอแล้วคราวต่อไปลุงจะได้ขึ้นมาดู เนาะ ตอนที่เดินขึ้นมานี่ได้ยินเสียงมามดอยู่เนาะมามดเป็นสัตว์ภูเขา สัตว์ภูเขาซึ่งได้ยินเสียงมันเรียกหากัน ได้ยินชัดมากก้องมาก ว้าว นี่เลย ทางถ่ายลงถ่ายลง คุณคิดดูว่าเนี่ย แล้วตรงนู้นหุบเขาที่มันมีหมอกโรย ฝน ระรึมระลือตกมานะคะ แต่ยังไม่แรงนะคะ อย่าถามว่าหนาวไม่เย็นอยู่นะคะ น้องปาล์มใส่เสื้อผ้า ผ้ามานี่กี่ตัวคะสามชิ้นแล้วใช่ไหมคนละสามชิ้นแล้วค่ะ มือเย็นอยู่ เนาะ เดี๋ยวเรา เดินกันต่อให้น้องปาล์มถ่ายรูปกันค่ะ อันนี้คือเพื่อนร่วมเดินทางของ Choochoed นะคะ เด็กๆก็ไปถ่าย ไปทางนู้นกัน เออ ได้เดิน ปั๊บ โชคดีโชคดีได้เห็น ดอกไม้ภูเขาเอเดอร์ไวเซอร์ เอเดอร์ไวเซอร์จ้าฉันรักเธอ <laughs> ซึ่งตรงนี้นะคะ คือลุงตามหาอยากเห็นอยากดูมานานมาก เรามาเห็นตรงนี้เรารู้สึกว่า เฮ้ย โชคดี เราขึ้นมาเป็นภูเขา มาดูภูเขา Matterhorn เป็นภูเขาถิ่นกำเนิด ของเป็นพระเอกใหญ่ของภูเขาทุกอย่างในสวิตเซอร์แลนด์เนาะ ในแถบนี้นะคะ แถบ valley นี้สวยมาก โอ้ แต่ว่า ไม่เป็นไรเนาะไม่ได้เห็นภูเขาแต่เราไปดู lake กันแล้วก็เดินกันต่อ เพราะว่าความสวยงามของมัน ตรงนี้ต้องบอกเลยว่า เราอย่าไปเลี่ยงเราอย่าไปอะไร มาหาแล้วก็ต้องดูค่ะ โอเคพอนางแบบแต่ละคนนะคะที่มาวันนี้ต้องใส่เสื้อสีแจ่มๆอย่างไงดูเชิ้ตสีเขียวนู่นทางนู้นก็เขียวปืด มันต้องมาอย่างนี้เวลาเข้ามา เมืองภูเขาที่มันเป็นเมืองในหมอกแบบนี้ต้องใส่เสื้อสีเจ็บค่ะ ไม่เจ็บไม่เห็นนะคะ บอกซะก่อนไป เดินลงทะเลสาบค่ะ เก็บสายก่อนค่ะ เพราะว่าชาร์จแบตเตอรี่เนาะสายมันจะยาวมากเคเบิลต้องใช้สายประมาณ สองเมตรเนาะเพราะว่า สั้นไปมันเวลาเดินหรือว่าทำวิดีโอมันจะก็จะกระชาก ก็เลยว่าต้องใช้สายสองเมตรเก็บก่อนนะคะ ที่เราเห็นน่ะ พระอาทิตย์ เมฆมันบังเพราะอยากเห็นเซมัตแต่มันก็ไม่ได้เห็นก็ไม่เป็นไร เพราะว่าตั้งใจว่าเราจะมาอีกทีนึง พวกมรสุมมันก็คงจะน้อยลงเนาะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ยังอยู่ในคาบฤดูร้อนอยู่เอาละค่ะ การมาเที่ยวเซมัตเนี่ยโอ้สบายใจมากสบายใจสบายตัวมากได้เห็นตรงนู้นได้เห็นตรงนี้ตรงนี้ก็ยังมีธารน้ำแข็ง แต่ว่าอ่ะไม่ต้องไปเดินเอาแค่รอบๆนี้ ซึ่งตรงนี้บอกมาบอกเลยนะคะ ใครที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์หรือว่าคนที่อยู่ฝั่งเมืองไทยอยากมา มาเซมัตเลยค่ะ Lake สเตลิเซนะคะ ขึ้นชื่อที่สุดตรงนี้และสวยที่สุดถ้ามันเป็นฤดูร้อนไม่ต้องให้บอกเลยค่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คนที่เป็นนักถ่ายภาพเขาจะหามุมถ่ายภาพได้สวยมาก ซึ่งบอกเลยว่า ไม่น่าพลาดซีนเซมัตค่ะ ต้องมาชะงักเห็นดอก ดอกไม้เนาะตามโขดหินและสิ่งที่ Choochoed ได้เห็นก็คือว่า เสียงของมามดและเห็นมามด นอนอยู่ตรงนู้นด้วยเนาะธารน้ำแข็งอยู่ข้างหลังนะคะธารน้ำแข็งใหญ่มาก อันนี้สามารถแช่ปลาแช่เนื้อแช่หมูเป็นร้อยๆตันก็ได้นะคะ เพราะว่าน้ำแข็งที่นี่ธารน้ำแข็งมันไม่มันไม่ละลายนะคะ เห็นนะคะข้างหลังนู่นเนาะ นู่นเลย Choochoed ชี้ผิดชี้ถูกตรงนี้ค่ะ เป็นธารน้ำแข็งเนาะซึ่งอากาศมันเริ่มเย็นแล้วค่ะฝน เอ่อหยุดบ้างตกบ้าง เราก็เลยว่าอ้าวมาเดินดูดอกไม้ของภูเขาอาพายเนาะซึ่งก็จะเป็นดอกเล็กๆอย่างที่ช่วยบอกแล้วค่ะแต่ที่มันต้องตาต้องใจอะไรไหมคะเสียงมามด มันร้องหากันค่ะโอ้ หมอกมาแล้วค่ะหมอกข้างหลังขาวโพลนเดี๋ยวนะคะชูเชิดจะขยับตัวให้ดูเนาะ หมอกข้างหลังมาแล้วค่ะนั่นน่ะก้อนขาวมาแล้วค่ะนั่นน่ะ ปิดเลยค่ะวันนี้ เอ่อเป็นฉากธรรมชาติที่สวยงามที่สุดในชีวิตว่างั้นเถอะเนาะ ก็คือเป็นดาราหน้ากล้องอยู่คนเดียว <laughs> ซึ่งก็มีคน ขี่จักรยานภูเขาขึ้นมาเที่ยวกันก็ต้องบอกว่าเมื่อเราอยู่กับธรรมชาติเราใช้ชีวิตธรรมชาติให้คุ้ม ให้คุ้มเลยค่ะเพราะว่ามาครั้งหนึ่งมาครั้งหนึ่งนี่อยากเห็นนู่นเห็นนี่เนาะก็ให้เห็นเลยเพราะว่าธรรมชาตินี่ใครๆก็อยากมาอย่างชูเชิดเนี่ย มาเติมพลังนะคะชูเชิดมาแบบนี้นะเหมือนมารับพลังธรรมชาติกลับไปบ้านค่ะพลังธรรมชาติพลัง แผ่นดินพลังต้นไม้พลังสายน้ำพลังภูเขาทุกอย่างเลยค่ะเพราะนี่เป็นสิ่งแวดล้อมที่มันอยู่กับตัวชูเชิดมาเนาะตั้งแต่มาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ถามว่าชูเชิดได้พลังพวกนี้เยอะไหมเยอะมากแต่ละวันเนาะชูเชิด กลัวการแบบว่า burnout ชูเชิดถึงต้องออกมาหา หาแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้นะคะเพื่อหากำไร ทางสุขภาพให้กับตัวเองหากำไรทางจิตใจให้กับตัวเองหาแหล่งธรรมชาติที่เราได้รับอย่างนี้เต็มๆนะคะหมอกมาแล้วค่ะ ฟลืดมาเลยค่ะปิด ปิดทุกอย่างค่ะนอกจากทาง คลำไปหา <laughs> ลงข้างล่างนะคะอันนี้ถือว่าโอเคแล้วค่ะสำหรับการเที่ยวของเชิดวันนี้บนภูเขาสูงแบบนี้นะคะซึ่งมาอีกค่ะเพราะยังไงมันยังเป็นมันยังไม่ใช่หน้าหนาวยังขึ้นได้อยู่ถ้าหน้าหนาวนี่ตรงแถบนี้น่าจะปิดนะคะเพราะหิมะมันจะเยอะมากและความเย็นบอกเลยว่า วู้ อ่ะดูดู ดูสายหมอกค่ะ วิ่งมานะคะ ก่อนที่มันจะพัดผ่านชูเชิดขอยืนอยู่ตรงนี้แล้วค่ะคุยกันนี่นะคะเอาแหล่งธรรมชาติตรงนี้มาเลยค่ะ ความเย็นทั้งหลายเมืองไทยที่ว่าร้อนๆชูเชิดส่งให้เลยนะคะเนี่ยคือความเย็นแท้จริง โอโซนธรรมชาติที่ น่ามองที่สุดแล้วก็เป็นโอโซนที่บริสุทธิ์นะคะลมแรงมานี่ต้องหาหลบตามโขดหินเลยนะคะนี่นี่นี่ลอยมาแล้วค่ะ ว้าว ความเร็ว ระดับไหนไม่ทราบเนาะเพราะชูเชิดไม่รู้จัก <laughs> ความเร็วระดับพยากรณ์อากาศเนาะเอาอยู่ว่าตรงนี้เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลง ทุก ทุกวินาที ทุกวินาทีฝนแดดแดดฝน ลมมาฝนตกมันอยู่อย่างนี้แหละค่ะทั้งวันเลยค่ะวันนี้เนาะสิ่งที่จะต้องบอกกันว่ามาอยู่อย่างนี้เสื้อผ้าหน้าหนาวเนี่ยที่อ่าใครขึ้นมาบนภูเขาขอให้ติดขึ้นมานะคะขอให้มีติดขึ้นมาเพราะมันเย็นจริงๆ เย็นลมเย็นเย็นแบบนี้แหละค่ะเย็นจริงๆเอาส่งไปทางเมืองไทยนะคะพัดไปทางเมืองไทยเยอะๆ อากาศร้อนอากาศร้อนกันมากใช่ไหมคะเอาตรงนี้ละอองความเย็นละอองธรรมชาติจากแหล่งภูเขาของสวิตเซอร์แลนด์ส่งให้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ